สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็ก แคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ ลดความดันโลหิต ต้านอนุมูลอิสระ ต้องขวดนี้เลย คณะศิษยานุศิษย์วัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 3 รอบ 36 ปี พระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ที่ศาลาหอฉันวัดพุทธภาวนาราม ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ คณะศิษยานุศิษย์วัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 3 รอบ 36 ปี พระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม โดยภายในงานพระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ ถวายพรพระ พระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในวันอายุวัฒนมงคล ศิษยานุศิษย์และอุบาสกอุบาสิกา ถวายภัตตาหารเพล และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ กรวดน้ำและอนุโมทนา จากนั้นเป็นพิธีถวายมุทิตาสักการะและพิธีสรงน้ำพระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม เนื่องในวันอายุวัฒนมงคล 3 รอบ 36 ปี หลังจากนั้นพระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ได้ทำบุญแจกข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม ให้กับศิษยานุศิษย์และอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่มาร่วมงานทุกคนอีกด้วย
มุทิตาสักการะครับเชิญนะครับ อายุวัฒนมงคล ถวายพระอาจารย์ด้วยนะครับ ทานนะครับ สามมือพระอาจารย์นะครับ เชิญ พระสงฆ์ ซองที่หน้าอกหลวงพี่ที่ นิมนต์นะครับ มาพบกันอีกนะครับ หากว่าเรายังอยู่ดีมีสุขกันนะครับ เชิญ ใครจะถวาย
มาด้วยนะ ลูกมาด้วย มากับลูกมา
เชิญนะครับท่านที่ยังมีภารกิจเกี่ยวกับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ที่ 25 พฤษภาคม คณะศิษยานุศิษย์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาญาติโยม วัดพุทธภาวนารามก็ได้จัดให้มีการ บำเพ็ญกุศล ครบ 3 รอบ 36 ปี ของท่านพระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาส วัดพุทธภาวนาราม ซึ่งในวันงาน ก็ได้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และพระสงฆ์ทั้งวัดได้สวดเจริญพุทธมนต์แล้วก็ประพรมน้ำพุทธมนต์หลังจากนั้นก็จะได้แจกข้าวสารถุงละ 5 กิโลให้กับศิษยานุศิษย์และญาติโยมผู้มาร่วมงานก็ขอเจริญพร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย